มาแต่วัดออกมาแต่วัด
นี่ครับ โอ้คือเฮียนแต่ผีตายท้องกลมเพิ่นมาหยังครับ
แม่น มาหาพ่อหญิงมาให้เลขพ่อหญิง
โอ้ยมาบอกเลขเลย
แม่น
อ้าถูก
ย่างมาหาอยู่บ้านนี่ล่ะอยู่เฮือน
งวดที่ผ่านมาได้ตัวใดกว่าครับงวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมามันสอง อันนั้น สองเก้าห้าห้าเก้าสอง
สองเก้าห้าห้าเก้าสอง
แม่น
คันถามมันตัดเลนกับมิโชคเนาะพอยังก็ถือนะครับ
แม่นแม่น แล้วเหรียญสองตัวก็เต็มเต็ม
นี่ครับ สองเก้าห้าคันถามมันตัดเลนหาสองสองห้าก็ถือว่ามีโชคใหญ่ครับเอฟ
แม่น
ซี ผมยินข่าวว่าพอยังมีโชคก็ต้องมาตามต่อครับ อัน ผีตายท้องกลมบ่ครับเพิ่นมาบอกเลย
แม่นผีตายท้องกลม
ครับ
เพิ่นมาให้
เพิ่นมาว่าแนวไหนครับ
เพิ่นมาหาพ่อหญิงอยู่งานเพิ่นย่างมาหาพ่อหญิงอยู่งาน
ครับผม
มาให้เรียกพ่อหญิง
ตัวไหนครับพ่อหยัง
สองสี่เจ็ดกับเจ็ดสอง
สองสี่เจ็ดกับเจ็ดสอง
แม่น
ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยค่ะ
ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ ประจำงวดวันที่สิบหกครับ ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมครับ เอฟ ซี
กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับพ่อหญิงครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ